ธรรมเด็กครับ เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องปลาทูนะครับ
เด็กตาดำดำกอดวุฒิมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮักได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจากพับเก็บพุทธมสามอย่างนำเสียงใจที่ให้ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝันมาจบอยู่หลังห้านเหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่งให้ได้พบพ่อกับพ่อของหัวหน้าวงทั้งดีใจของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอลองได้บ่ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่างล่างสาบ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเล่นฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเจือมี เอฟซีนำเขาน้องปลาทูเพชรตาขอกลับสวัสดีพี่น้องค่ะ หอบเอาความฝัน มาจอบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อของหัวหน้าวง ทั้งดีใจ ของยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาหมอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่าง ล่างสาย บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเล่นฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี เอฟ ซี นำเขา กราบลงตาลุงป้าอาเอาให้ใส่เสีย อย่างสา ผู้หอบฝัน มาลำ หาน
โอ้สุดยอดเลยครับ มาแล้ว
อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามมือนี้เพื่อน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำคลองมันเววา สาวคงเจียมมือนี้คนรักลา ยืนทั้งผามันเหมือนแอนลาลอย มีไม่จอยผสมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยไหลว่าสิหาแต่ภาพเป็นสีบ่ละบอยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อผ้า ยืนคอยท่าบ่คือหินผาแสงขึ้นน้ำเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันดาวอยู่ใจ นัดน้องไว้มีไม่โคแขนเอิ้นว่าแฟนลางสันลืมหลังคนมาท่าน้ำตาใหญ่หลังวิดบังหักลงผสมน้องหากแอ ตะวันแดงบอกรับวันใหม่ ผาแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้ เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นท่า จังแต่งสีสีแต้มทาพ่อไม่มักหนาง่ายแต่น้อใจชาย หมดความหมายคือหมอกที่แสง ความหาตอนแรกมันราลอยทางใจ ภาพเป็นสีสามพันปีบ่เลือนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไป เจ็บฟังเล่าใจน้ำตาไหลลงยาวนาน ลมหนาวตำหัวใจตึง ลมหนาวตำหัวใจตึงลานความคิดถึงกะดึงอายบ่อยู่ลำพุงมันปวดเจ้าเจ้าเจ้าหอนเจ็บใจกันเป็นคนกอดกันละให้โลกเดินทุกสิ่งทุกวี่วันสีวันจำจนใจดำฉันทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ
สุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะรับรางวัลกับพ่อพ่อแม่แม่ก่อนลูกไปครับผมเป็นความสามารถที่สุดยอดมากครับน้องประทูตอนนี้อายุกี่ปีคะ
ขอบคุณค่ะ สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีครับเก่งมากเลยครับ เอ่อเก่งกับเวทีมากๆอยู่ ในหลายๆรายการด้วยเอ่อเป็นกำลังใจนะครับขอให้อนาคตเป็นศิลปินที่สุดยอดมากเป็นซูเปอร์สตาร์ให้ได้วันนี้อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูอยากขอบคุณใคร
อยากขอบคุณ ก่อนอื่นขอขอบคุณรางวัลนำใจนาเวทีค่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณสจไมค่ะ หรือว่าพ่อใหม่ค่ะ แล้วก็
ครับ
อยากขอขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
นั่นไง
ขอบคุณบอสโจค่ะที่
ครับ
ให้โอกาสและเกียรติอีหลาได้มาขึ้นห้องค่ะ จังใดก็ขอบอสโจพิจารณาเด็กน้อยคนนี้แน่เด้อ
นั่นแน่ <laughs> บอสโจคงได้ยินเนาะอ่าอ่ะทีนี้รับกระเป๋าของลูกไปแล้วก็ลงไปหาบอสโจนะลูกนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตหนูในการอยากเป็นศิลปินอ่าขอแสดงความดีใจเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาเป็นเกียรติกับเวทีของพวกเราครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับที่มีโอกาสมาเปิดทำการแสดงแล้วก็ยังมีน้องปะทูครับหนึ่งศิลปินที่ครับแฟนๆครับเคยให้กำลังใจด้วยดีตลอดมาครับสำหรับค่ำคืนนี้ทุกการแสดงของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพง